วันนี้ผมจะพาไปกินพิซซ่าเตาถ่านหน้าเห็ดทรัฟเฟิลกันครับผม
กลิ่นมันอยู่ตรงนี้
อร่อยจนอยากกอดเชฟขอกอดได้ครับ เมนูวันนี้ที่ผมสั่งก็จะมี สี่ เมนูครับผมมีพิซซ่าซอสเห็ดทรัฟเฟิลแล้วก็สปาเกตตี้ขี้เมาทะเล แล้วก็ซี่โครงหมูบาร์บีคิว สุดท้ายจะเป็นซีซ่าสลัด ซึ่งตอนนี้เมนูเรามาครบแล้วครับผมทั้ง สี่ เมนูเลยครับผม เราทาอย่างเบาๆนะรบกวนโต๊ะอื่นเขามาอันแรกเลยพิซซ่าพิซซ่า เจีย นี่คือพิซซ่าซอสเห็ดทรัฟเฟิลครับ นะนะพิซซ่า homemade ต้องกินอย่างงี้ บอกเลยว่าเห็ดทรัฟเฟิลเน้นๆเรียกได้ว่าเน้นๆหอมขึ้นจมูก อืมซอสหอมมากครับผมตัวเห็ดมันเข้มข้นมันมีรสชาติที่เอกลักษณ์ของเห็ดทรัฟเฟิลอยู่แล้วแล้วตัวพิซซ่าเขาแบบว่าอบกำลังดีมันมีความไหม้ของที่มันเป็นเตาถ่านมันจะไม่ไหม้ใช่ป่ะหอมหอมมากเลยหอมไม้ๆหน่อย อือหือ เรามาลองดูสปาเกตตี้ครับผมมันอาจจะนานไปแล้วเพราะว่า ผมไปรอถ่ายพิซซ่า เหนียวหนึบกำลังดีกำลังเป็นแบบ al dente นี่เป็นไงพูดไปเรื่อยแต่เป็นรสชาติที่เหนียวหนึบแล้วก็ตัวซอสหรือตัวที่เขาผัด บอกเลยว่าถ้าใครไม่กินเผ็ดต้องแจ้งเขาหน่อยนะเพราะรสชาติเขาจัดจ้านจัดแหละรสชาติแบบจี๊ดจ๊าดถึงใจ เว้ยซอสเคลือบแบบเคลือบเส้นทุกอนูอะสปาเกตตี้เผ็ดมากมานี่ดีกว่านี่ตัดเผ็ดด้วยซี่โครงบาร์บีคิวเปื่อยหรือเปล่าขออนุญาตใช้มือนะครับผมกระดูกอ่อนกระดูกอ่อน อือหือ เปื่อยมาก นุ่มตัวซอสบาร์บีคิวรสชาติผมว่าเข้มข้นดีมันไม่เหมือนกับที่เราทำเองอะเราทำเองมันมันไม่เข้มเข้าเนื้อขนาดเนี้ยดูวิธีเด็กอ้วน
รูด
อู้ อร่อยหมดเลยแต่บอกเลยว่าพระเอกต้องยกให้พิซซ่าชีสกำลังดีแต่ซอสนี่คือดีมากนี่ถ้าใครมีงบประมาณนะผมแนะนำให้สั่งเป็นเห็ดทรัฟเฟิลเลยเขาจะเอาเห็ดอ่ะเป็นตอนๆเลยเรียกว่าเป็นชิ้นๆอ่ะใส่เข้าไปด้วยอันนี้มันเป็นซอสใช่ไหมล่ะน่าจะอร่อยกว่านี้ อือหือเชื่อมอร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยจนอยากกอดเชฟเลยแต่ไม่รู้เชฟให้กอดหรือเปล่านะเชฟอยู่หลังครัวซึ่งถ้าสังเกตนะตอนเรานั่งกินเนี่ยก็จะมีลูกค้ามาเต็มเลยแล้วถ้าไม่ได้จองโต๊ะไว้เนี่ยไม่ได้มากินนะครับผมเพราะว่าเขาจะจองโต๊ะเอาไว้ก่อนล่วงหน้าถ้าใครอยากมาก็ต้องจองโต๊ะไว้บอกเลยว่าเป็นรสชาติสปาเกตตี้ที่ไม่เคยกินที่ไหนแน่นอน
ยังไงเขาก็ชอบใช่ไหม
ใช่
อือหือ
เป็นไง
เผ็ด
<laughs>
แต่อร่อยมากเราไม่เคยกินที่ไหนจริงๆอุ้ยซอสแบบเข้มข้นเข้มข้นจัดเลยอะ เส้นนี่คือแบบโดนซอสหมดเลยอะ
สปาเกตตี้อ่ะโดดเด่นกว่าพิซซ่า <laughs> คือวันนี้เราพามากินพิซซ่าเว้ยแต่เราสั่งสปาเกตตี้มากินด้วยแต่ผมรู้สึกว่าสปาเกตตี้อร่อยมาก อ่าลองพิซซ่าดูบ้าง
อือหือ
กินเสร็จแล้วหายใจตามเข้าไปสูดกลิ่นทรัฟเฟิลเข้าไปเป็นไง
อื้อหือกลิ่นมันอยู่ตรงนี้
<laughs> แบบกลิ่นมันตลบอบอวนเลยนะ
พิซซ่าเตาถ่านมันมีเอกลักษณ์มากเลยอ่ะ
ใช่ มันจะมีความไม้ไม้ไม่ไหม้
อืม ใช่
หอมหอม
แล้วราคาไม่แพงเลยอ่ะสามร้อยกว่าบาท
สามร้อยกว่าบาทเราก็ได้กินพิซซ่าทรัฟเฟิลแบบเต็มๆเลย คือไม่ต้องหั่นอะแค่เอามีดกด
แค่กดเท่านั้น
ใช่
อยากรู้ว่าเชฟตุ๋นกี่ชั่วโมง
แอบถามไหมล่ะ เดี๋ยวเชฟบอกไม่ได้เป็นความลับโหนี่คือกระดูกอ่อนล้วนๆเลยนะเนี่ยชิ้นเนี้ย
ทั้งคำ
เออกระดูกอ่อนทั้งคำเลย
แค่ดึง
อือหือ
<laughs>
นี่ครับเลย บึ้มเข้าไปวับ
เธอทำไมไม่ทำซอสให้ได้แบบเนี้ย
โอ้โหคือเวลาเราทำอ่ะ เราใช้ซอสสำเร็จรูปไง <laughs> นึกออกไหมซื้อที่เป็นขวดเอามาหมัก มันก็จะไม่อร่อยเท่าแบบทำเอง ความจัดจ้าน ความเครื่อง ความ herb ของมันไม่เหมือนกันไงนึกออกไหมเพราะฉะนั้นนี่แหละก็มากินของเชฟซะว่าซอสบาร์บีคิวแท้จริงเป็นยังไง
ทีนี้ไม่อยากกินฝีมือเธอแล้วนะอยากกินมันนี่นะ
ถ้าใครสนใจครับมาได้ครับที่หมู่บ้านบางใหญ่ซิตี้อยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลเวสเกตเลยเออมาไม่ไกลจากกรุงเทพบอกเลยว่ามีพิซซ่าเห็ดทรัฟเฟิล homemade ให้กินแบบอร่อยอร่อยเลยเออถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและกดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้อืมอร่อยมากเชฟอยู่ด้านข้าง
แต่ที่แน่ๆอะไม่แตะเลยนะสลัดจานเนี้ย
เออวะผมรู้สึกว่าอร่อยจนอยากกอดเชฟขอกอดได้ไหมครับ <laughs> อร่อยมากครับ
โอเคไหมครับ
หูยสุดยอดเลยครับผม
<laughs> เผ็ดไหมครับไอ
ผมถือว่ารสชาติจัดจ้านเลย ถ้าถ้าคนกินเผ็ดนี่อร่อยจะชอบครับเพราะว่ารสชาติจี๊ดจ๊าดจริง
ครับผม อืม ไม่เชฟทำที่นี่คือรสชาตินี้อยู่แล้ว
ๆ อืม
คือนอกจากว่าลูกค้าบอกว่าขอเผ็ดกว่านี้
ขอเผ็ดกว่านี้อีกกินไม่ได้แล้วนะครับเนี่ยผมว่าว่ารู้สึกว่ามันเผ็ดแล้วนะครับผม
ใช่ บางคนไม่ชอบเผ็ด <laughs> ใช่ครับครับผมทานให้อร่อยนะครับ
ครับ ได้ครับขอบคุณมากครับ เรารบกวนเชฟแค่นี้แหละเพราะว่าเขาต้องไปทำหลังครัวต่อ
ใช้
สองถึงสามวันกว่าจะได้ซี่โครง
ใช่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 เพราะเพราะหนึ่งเนื้อมันอ่ะสังเกตไหม
ครับ
มันจะมีรสชาติของมันอยู่ในตัวเลย
อ่าใช่ครับ
คือคือถ้าถ้าไม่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 หมักเนี่ยคือแค่เอาไปแบบอะไรเงี้ยมันไม่ได้
อ่ะมันเหมือนที่ผมทำผมแค่เอาซอสทาข้างนอกแล้วก็เอาไปอบ
อ่าไม่ได้ไม่ได้ต้องหมักต้องหมักเพื่อให้ซอสมันเข้าไปซึมเนื้อมันข้างในให้มันมีแล้วเวลาเราไปย่างหรือ
ครับ
smoke เนี่ยกลิ่นของของ herb อ่ะที่มันเข้ามาในเนื้อมันก็จะปล่อยออกมา
อ่าใช่ครับ อืม
มันมันมันจะปล่อยออกมาแล้วก็แบบเวลาเรากินอ่ะจริงๆไม่จำเป็นต้องทาซอสเลยอร่อยอยู่แล้วอ่ะ
อ่า ใช่มันหอมมากหอม herb มากครับ
ใช่ใช่นั่นนั่นคือมันถึงบอกว่าเฮ้ยวันเดียวใช้ได้ไหมไม่ได้สองวันใช้ได้ไหมบางทีพอ
อ่า
test แล้วไม่ได้
อ่ะ
ก็คือวันที่สาม
สามวันหมักสามวัน
ใช่ ใช่
โอ
ให้มันนุ่มให้มัน
้
herb อะไรเข้าไปข้างในอะไรเนี้ยบางคนมาแล้วไม่ได้ทาน
ครับ อ๋อครับ
ไม่ไม่ใช่ว่าทุกคนทานไม่มีทานนะบางทีไม่มีของอะไรเงี้ย
ครับ
คือเราหมักไม่ทันเราทำไม่ทันเราก็ต้องบอกว่าวันนี้ไม่มีครับ
อืมขอบคุณมากครับผม
อะไร ก็ได้ครับ
ครับเกลี้ยงเลยครับผมเกลี้ยงจริงโอ้โหจานนี้คืออะไรวะ <laughs> อันนี้คืออะไร
สั่งอะไรมาเอาเอาไปคืน
อาหาร อาหารว่างเหรอ
อาหารว่าง
อาหารว่างเหรอ